วันนี้วันที่ 9 มกราคม 2563 เป็นวันเด็กแห่งชาติ เมื่อพูดถึงเด็กๆ โดยเฉพาะคนที่มีลูกยังเล็กอยู่เนี่ยก็ถ้าว่ามีเวลาที่จะให้เด็กจริงจัง เพราะว่าเด็กคือความรักคืออนาคต ถ้าว่าดูเด็กคือความสดใสความบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ความน่ารัก สำหรับคนพวกหนึ่งกลุ่มหนึ่งถ้ามีลูกอยู่อย่างนี้ก็น่าว่ามีความสุขได้เหมือนกันถ้าว่าเอาใจใส่ดูแลลูกให้ดีให้ความรักความอบอุ่นให้ดีพ่อแม่ก็พ่อหรือพ่อแม่เนี่ยถ้าทำอย่างนี้ก็แล้วก็มีความสุขได้นะความสุขความรักที่ถ่ายทอดให้เด็กเนี่ยก็จะเป็นตัวเองก็มีความสุขไปด้วยเมื่อเด็กได้รับความรักความอบอุ่นเนี่ยเด็กก็จะมีพัฒนาการที่ดีถ้าเด็กร้องถ้าเด็กเนี่ยถ้าพ่อแม่ดูแลเด็กดีคือเมื่อเด็กเนี่ยร้องไห้เนี่ยพ่อแม่ก็ช่วยแก้ปัญหาให้ ถ้าเด็กร้องไห้ไม่สบายด้วยเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยพ่อแม่ช่วยดูแลแก้ไขให้นะครับก็ทำให้เด็กรู้สึกไว้วางใจว่าโลกนี้เนี่ยไว้ใจได้ช่วยเหลือตนเองอย่างแท้จริงเนี่ยไม่ทิ้งดูดายตัวเองนะครับ เมื่อเด็กเกิดความเจ็บเกิดเรื่องขัดข้องเรื่องไม่สบายอะไรก็ตามเนี่ยอาการที่เด็กแสดงออกมาคือการที่จะร้องไห้เด็กทำเป็นอย่างเดียวร้องไห้แล้วก็ดิ้นเนี่ยขยับตัวไปมาเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ชีวิตแกไม่ปลอดภัยเนี่ยถ้าว่าพ่อแม่เอาใจใส่ให้ความรักจริงจังคอยดูแลด้วยจิตใจที่ว่ามีความรักอยู่ในใจจริงๆทำออกมาด้วยความรักความเอาใจใส่จริงๆช่วยเหลือแกจริงๆเด็กก็จะเกิดความรู้สึกนะรู้สึกว่าพ่อแม่นี่รักแกจริงเอาใจใส่แกจริงช่วยเหลือจริงก็จะเด็กจะรู้สึกว่าโลกนี้ปลอดภัยนะอันนี้สำคัญนะครับโลกนี้ปลอดภัยเพราะว่าเมื่อแกเดือดร้อนนะครับมีคนช่วยแน่ๆนะปลอดภัยอบอุ่นไว้ใจได้นะไม่เดือดร้อนแน่ๆนะครับมีคนช่วยเหลือแน่ๆเนี่ยก็ทำให้เป็นความรู้สึกที่ฝังใจอยู่อาจจะเด็กไม่รู้นะเด็กยังคิดไม่ได้นะยังรับรู้ถึงความรู้สึกตัวเองไม่ได้แต่ความรู้สึกนั้นก็จะมีอยู่ในใจของตัวเองนะทำให้เด็กนี่รู้สึกอบอุ่นรู้สึก ปลอดภัยนะ รู้สึกว่าโลกนี้เนี่ยหวังดีกับแกจริงๆโลกนี้หวังดีกับแกจริงๆปลอดภัยจริงๆนะ โลกดีหวังดีนะ เอาใจใส่แกนะ ปลอดภัยนะ แล้วก็ไว้ใจได้ด้วยเนี่ย ความรู้สึกดีๆที่พ่อแม่ถ่ายทอดให้เนี่ย มันเด็กก็จะรับไว้นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญนะ สำคัญว่าพ่อแม่ มีจิตใจอย่างไรเนี่ย แล้วจิตใจนั้นนะถ่ายทอดให้เด็กหรือเปล่าถ้าพ่อแม่มีความรู้สึกที่ไม่ดีถ่ายทอดให้เด็กเนี่ย เด็กก็โตมาไม่ดีเนี่ยนี่ก็คือกฎแห่งกรรมนะ พ่อแม่ถ่ายทอดสิ่งที่ไม่ดีให้เด็กเด็กก็รับไปนะ วันหนึ่งความรู้สึกนั้นเด็กก็ถ่ายทอดมาสู่โลกนี้ด้วยนะ เช่นว่านะพ่อแม่ดูแลเด็กดีนะ เด็กก็รู้สึกว่านะมีคนรักแกจริงเอาใจใส่แกจริงหวังดีแกจริงๆนะ แกก็จะ ถ่ายทอดความรู้สึกนี้มาให้แก่โลกนะ แล้วก็จะมีความรักผู้อื่นตอบแทนมีความหวังดีต่อผู้อื่นตอบแทนนะก็ไว้ใจโลกนี้นะ ตอบแทนโลกนี้ด้วยการไว้ใจคนอื่นไว้ใจโลกนี้นะแต่ถ้าพ่อแม่ทิ้งไม่ดูแลไม่เอาใจใส่ เนี่ยเด็กร้องไห้ก็ไม่ดูแลไม่เอาใจใส่นะ เด็กมีปัญหาอะไรนะ จะหิวจะร้อนจะหนาวเนี่ยนะ จะเป็นไข้ตัวร้อนนะ พ่อแม่เอาใจใส่ แกจะรู้สึกว่าไม่มีคนรักแกจริงไม่มีคนเอาใจใส่แกจริงแกก็มองโลกนี้ไม่ดีไม่น่าอยู่ แกก็ตอบสนองต่อโลกนี้นะ แล้วการตอบสนองไม่แยแสไม่ใส่ใจเหมือนกันไม่รักโลกนี้เหมือนกัน ไม่รักผู้อื่นเนาะ ไม่รักผู้อื่นโดยเฉพาะว่าไม่รักพ่อแม่เนี่ยน่ากลัวนะ ไม่รักพ่อไม่รักแม่แล้วไม่รักผู้อื่น นี่คืออาจจะเรียกว่าบัวแล้งน้ำนะ ไม่รักโลกอ่ะนะไม่รักโลกไม่แคร์ไม่ใจใส่ใครจะเป็นไงก็ช่างนะครับเนี่ย นั่นนะการที่พ่อแม่ดูแลเด็กให้ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ สำคัญยิ่งยวด ในวัยเด็กๆเนี่ย เด็กคือผู้ที่ต้องได้รับนะพ่อแม่ต้องให้ เขาเกิดมาเพื่อรับเขาก็ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ตอบแทนใครยังไม่ได้เนี่ยก็ต้องได้รับนะ เนี่ยเพราะฉะนั้น ต้องคิดดูว่าพ่อแม่ผู้ใหญ่เนี่ยเป็นพ่อแม่ที่ดีหรือเปล่าผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่ดีหรือเปล่าเนี่ย คำถามนี่ก็คำถามมาถึงคนผู้ใหญ่ทั่วๆไปด้วยเนี่ย เราเห็นเด็กๆเราทำกระทำต่อเขาอย่างไร และแม้แต่ว่าเรากระทำต่อผู้อื่นอย่างไรด้วย ถ้าเรากระทำต่อผู้อื่นอย่าง ดูแลเอาใจใส่นะครับเนี่ย เราใส่ความดีลงไปในจิตใจผู้อื่นนะครับ แล้วก็ถ้ากับวันหนึ่งก็จะตอบแทนออกมาด้วยความดีนะครับ เราใส่ความรู้สึกอย่างไรไปที่ลูกเราใส่ความรู้สึกอย่างไรไปที่คนอื่น ความรู้สึกนั้นก็อยู่ในใจของเราด้วย <laughs> อันแรกเลย อันที่สองวันหนึ่งความรู้สึกนั้นจะตอบแทนที่เรานะครับ แล้วก็ในวันนี้วันเด็กนะ ก็พูดถึงสองเรื่องเลยนะ เรากระทำต่อเด็กอย่างไร เรากระทำต่อผู้อื่นอย่างไรนะครับ เราหวังให้เด็กเป็นอย่างไร เราจะหวังว่าผู้อื่นเป็นอย่างไร เราก็ต้องทำต่อเด็กอย่างนั้นทำต่อผู้อื่นอย่างนั้นนะครับ เราอยากให้เด็กกระทำต่อเราอย่างไรกระทำต่อโลกอย่างไร เราก็จะทำต่อเด็กอย่างนั้นนะครับต่อผู้อื่นอย่างนั้นนะครับ นี่คือการที่ ลงทุนเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนี่เป็นลงทุนนะ เหมือนกับเราลงทุนทำการค้าการขายนะอันนี้เราลงทุนกับเด็กนะไม่ผู้อื่น ลงทุนกับคนนะ ทำให้คนกลายเป็นคนที่สมบูรณ์ มีจิตวิญญาณที่เป็นคนที่สมบูรณ์นะครับ ได้บุญได้กุศลมากกว่าอย่างอื่นทั้งหมด ก็สุดท้ายในโอกาสวันนี้วันเด็ก ก็ขอพูดสั้นๆนะก็หวังว่าทั้งหลาย อนุโมทนาทั้งหลายที่ติดตามชมนะครับ ภาพนี้ที่ถ่ายออกมาเป็นภาพหน้าต่างเรามองออกไปที่หน้าต่าง เราจะพบ โลก แสงสว่างเข้ามาทั้งหน้าต่างก็หวังว่าท่านทั้งหลาย ก็จะได้รับแสงสว่างด้วย เรามองออกไปที่ทางหน้าต่างเราก็จะพบความจริงของโลกนะครับในวันนั้น เราเปิดใจรับแสงสว่างเรามองออกไปข้างนอก สู่ความจริงในโลกกว้างเพื่อจะรับรู้ความจริง เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้กลายเป็นคนใหม่ มีชีวิตอย่างใหม่ ที่สดใสเบิกบานครับ อนุโมทนาสาธุทุกท่านที่รับฟัง รับชมคลิปนี้จนจบ